はいどうも NatZilla ですสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ NatZilla นะครับผมกับครั้งนี้เป็น Event ของนายดันเต้นะครับผมของเกม Fate/Grand Order ซึ่งจะเป็นชื่อตอนอะไรนะ ที่หอคอยคุกเนี่ยปีศาจแห่งการแก้แค้นเนี่ยกำลังแบบว่าร่ำร้อนอยู่หรือเปล่า โอเค ก็จะเป็นแบบตัว rerun นะครับผม ก็เดี๋ยวเราเข้ากันเลยดีกว่า ชื่อตอนแรกนะครับผมบาปที่1ยักษ์ผมดำโอเค เข้ากันเลยดีกว่าอย่ารอช้า ศัตรูเป็น โอ้โห มากันเต็มเลย มี Assassin Saber Caster แล้วก็ Question Mark นะครับผม ส่วนเกสเซวาเนี่ยก็เป็น Question Mark เหมือนกัน ซึ่งไม่ต้องเดามั้งก็คงรู้แล้วล่ะว่าเป็นใคร โอเค ผมมีจัดทีมไว้แล้วแหละครับผมน่าจะใช้ ทีมนี้ได้เลยมั้ง โอเค ผมจำไม่ได้แล้วนะว่า ปีที่แล้วสู้กับตัว อะไรบ้างก็เดี๋ยวลองสู้ดู บาปที่ 1 ยักษ์ผมดำ เคยไหมที่แบบว่าอิจฉามนุษย์ เคยไหมที่เคยงอเข่าลงเนี่ย เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่มีพลังทรัพย์ดวงหรือว่าความสามารถ เคยไหมที่แบบว่าบีบน้ำตาตัวเองออกมา เพราะว่าความไม่ยุติธรรมของโลกนี้ ไม่ต้องตอบไม่จำเป็นเลย จงฟังเสียงหัวใจ อย่าเมินสายตา สิ่งนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยต้องผ่านกันมาทั้งนั้นแหละ เหล่าผู้คนผู้เสียน้ำตาพบความ อิจฉาริษยาผู้อื่น มันคือบาปแห่งความริษยา รุ่นพี่คะ เป็นอะไรเหรอคะ ข้อ 1 เกิดอะไรขึ้น ข้อ 2 อรุณสวัสดิ์มาชู อรุณสวัสดิ์น้องโล เป็นไงบ้างสบายดีไหม สวัสดีค่ะ ไม่สิ รุ่นพี่หรือว่าอยู่ในสภาพ REM trance ประมาณว่าอยู่ในสภาพหลับไหลแบบว่าสุดยอดนะครับผมที่สามารถยืนได้ทั้งที่หลับเหรอคะ ก็แบบคุยอยู่ดีๆเนี่ยรุ่นพี่ก็หยุดอยู่เฉยๆก็ พอคิดอย่างนั้นก็ อยู่ๆก็ทำหน้าแบบไร้อารมณ์ หรือว่า สภาพสุขภาพไม่ดีหรือเปล่าคะ ข้อ 1 ฉันไม่มีอาการเดินละเมอนะ ข้อ 2 หรือว่าจะฝันกลางวันหรือเปล่าเนี่ย ตูไม่ละเมอนะ ไม่เคยมีอาการเช่นนั้น งั้นเหรอคะ แต่เพื่อความมั่นใจเนี่ยไปแบบตรวจสุขภาพก่อนดีกว่านะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรุ่นพี่ไปที่ห้องก่อน เดี๋ยวไปเรียกด็อกเตอร์มาให้ค่ะ อารามา กลายเป็นห้องคุกเฉย ยินดีต้อนรับสู่หอคอยคุกเกาะอันสิ้นหวัง รุ่นพี่เอ๋ย เจ้าคนบาปหนา นามของเจ้านั้นคือ NatZilla ไม่ว่าจะเป็นที่แห่งใด จิตวิญญาณของเจ้าเช่นนั้นน่ะก็จะโดนจับมา มันไม่มีแบบข้อยกเว้นหรอก ข้อ 1 ที่นี่คือคานเดียนะ ข้อ 2 แกเป็นใครกัน เองเป็นใคร ก็เป็นวิญญาณวีรชนที่ไม่สามารถอยู่ในโลกนี้ได้ยังไงล่ะ แต่ตอนนี้ฉันยืมปากของรุ่นน้องสุดน่ารักน่ารักของเจ้ามายังไงล่ะ เจ้ารู้แก่ใจดีใช่ไหมหรือว่าลืมไปแล้ว ไม่เป็นไร จงลืมมันไปซะเถอะ สิ่งที่จะสามารถฝังความเครียดแค้นไว้ในจิตวิญญาณได้นั่นน่ะ มีแต่ยักษ์แห่งการแก้แค้นเท่านั้นแหละ ใช่แล้ว เสาร์ที่หนึ่งเนี่ยสนุกมากไหม ไม่สิ ไม่เป็นไร ไม่ต้องพูด ฉันไม่ได้ต้องการความเห็นอะไรของเจ้าอยู่แล้ว ไอเนี่ยเป็นการบริการแบบว่าอัตโนมัติเป็นพิธีนะ คนเราเนี่ยมันไม่สามารถปฏิเสธคำเชิญนี้ได้อยู่แล้ว มันก็มาตามเสียงเรียก การอัญเชิญของเสาที่สองขอให้สนุกจากใจเลยนะ อะไรมาตัวอะไร โซล่า เจ้านั่นมันออกมาแล้ว ดูเหมือนว่าเจ้านั่นน่ะไม่ค่อยพอใจกับจิตวิญญาณของเจ้าที่ดูแบบว่าสีสดใสเกินไปนะ ถึงแม้จะไม่เทียบเท่ากับเสาที่หนึ่งก็เธอไม่ว่าที่ไหนเนี่ยมันก็มีแบบวิญญาณคนตายอย่างนั้นน่ะ คอยแบบอยู่ที่นั่นแหละ แต่ว่ารู้สึกว่าจะแบบไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะเนี่ยเจ้าเนี่ย ทั้งแค้นแล้วก็อิจฉา แก การที่แกเนี่ยทางที่มีชีวิตอยู่เนี่ยแต่มาอยู่ที่ห้องนี้ ข้อหนึ่งเฮ้ยมันโจมตีเข้ามาแล้ว ข้อสองเฮ้ยแบบมันไม่ยุติธรรมเลยอ่ะโหย มันโจมตีเข้ามาแล้วครับ ฮ่าใจเย็นไว้ master ดูเหมือนเจ้าเนี่ยจำเป็นต้องรู้อะไรอีกบ้างมายในสิ่งที่เจ้าไม่รู้นะ เช่นที่นี่คือที่ไหน แล้วก็ตัวข้าเนี่ยเป็นใคร การได้รับความรู้เยอะน่ะ ไม่มีอะไรเสียหายหรอก ใช่แล้ว แต่ว่ามาเรียนรู้สักอย่างหนึ่งแล้วกัน อย่างเช่น ใช่แล้ว ความแบบอัปลักษณ์ของพวกเจ้ามนุษย์ยังไงล่ะ อ้าว ตายเลยเหรอ ข้อหนึ่งทีเดียว ข้อสองแล้วที่นี่ที่ไหนแล้วแกเป็นใคร ที่นี่ที่ไหนแกเป็นใคร ที่นี่คือนรก หอคอยคุกที่เลื่องชื่อนามว่าชาโตดิฟ และข้านั้นคือ วิญญาณวีรชนยังไงล่ะ ก็เป็นสิ่งที่เจ้ารู้จักดีอยู่แล้ว เป็นแบบว่าคำสาปอย่างหนึ่งที่ตกอยู่ในเงาของโลกนี้ ข้าเนี่ยเกิดจากความเศร้าเสียใจ และก็แบบว่าตกต่ำเครียดแค้น โกรธ แค้นมากจนกลายเป็น extra class ยังไงล่ะ ใช่แล้วจงเรียกเขาว่า Avenger คือเฮียดันเต้เนี่ยเป็น Avenger คนแรกของเกมนี้นะครับผม ถ้าเกิดยังไม่ตาย ถ้ายังมีชีวิตอยู่ เจ้าก็จะได้รับรู้อะไรมากมายนั่นแหละ แต่ก็คงทำให้เจ้าแบบบิดเบี้ยวไปบ้างนะ เพราะว่าที่เนี่ยเป็นสถานที่อย่างนั้นยังไงล่ะ แต่ว่าฉันเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบว่าอธิบายให้เจ้าฟังเลย ข้าเนี่ยไม่คิดจะเป็นแบบว่าหลวงพ่อฟาเรียให้กับเจ้าหรอก ก็แบบตามใจของข้าเนี่ยข้าจะทำการวัดจิตวิญญาณของเจ้าเอง ข้อหนึ่งหลวงพ่อฟาเรีย ข้อสองเอาเป็นว่านะ ฉันไม่รู้จักคลาสเอเวนเจอร์อะตัวรู้จักอยู่แล้วเอาหลวงพ่อฟาเรียแล้วกัน ฮึ งั้นขออธิบายแบบว่าเรื่องพื้นฐานให้เจ้าฟังแล้วกันนะเอาแบบเร็วๆแล้วกัน เริ่มต้นวิญญาณของแกโดนกักขังอยู่เพื่อจะหลีกหนีไปจากที่นี่ได้เนี่ยจำเป็นต้องผ่านสถานที่แห่งการลงโทษทั้ง7แปลว่าส่งเสียงไปที่คานเดียก็ไม่ได้ทางนั้นน่ะก็ไม่สามารถส่งคำพูดมาถึงเจ้าได้แล้วก็ทางนั้นน่ะไม่สามารถส่งเสียงมาหาเจ้าได้เช่นกันถ้าเจ้าแพ้และโดนฆ่าที่สถานที่ลงทัณฑ์เนี่ยเจ้าก็จะตายถึงแม้เจ้าจะไม่ทำอะไร7 วันแล้วก็เจ้าก็จะตาย แค่นั้นแหละแค่นั้นเหรอข้อ1นี่มาอะไรกันข้อ2มาชูล่ะคานเดียล่ะนี่มาอะไรกัน <laughs> ไม่รู้สิก็ปราสาทอิฟหรือว่า Shadow Dev ในปัจจุบันตอนนี้มันแบบว่าแตกต่างจากไอ้ที่อยู่ในประวัติศาสตร์นี่นะมันก็เหมือนกับว่าจุดแปรผันที่เจ้าเคยเห็นมานั่นแหละมะแต่มันก็ต่างกันนะเอาต่างกันอีกเหรอ ที่เนี่ยเป็นสถานที่ล่ามันก็เหมือนกับสถานที่ที่โดนไอ ราชาเจ้าเวทเนี่ยสร้างขึ้นมา ข้อหนึ่งล่าอะไรแกรนแคสเตอร์งั้นหรือล่าอะไรอะ ไม่รู้สิไม่รู้อีกแล้ว เอาล่ะสถานที่ลงทัณฑ์ที่แรกมันก็จะเป็นโรงละครแรกสำหรับเจ้าเพื่อให้ผ่านคืนทั้ง7ยังไงล่ะนักรบ7คนที่คอยควบคุมอยู่เนี่ยรอเจ้าอยู่แต่ละคนเนี่ยก็คิดจะมาฆ่าเจ้ากันทั้งนั้นแหละจงดูซะจงลิ้มรสซะผู้คุมคนแรก Phantom of the Opera ไอ้โรคจิตนั่นเหรอมันคือปีศาจที่คิดจะฆ่าเจ้าโดยที่แบบว่าเหมือนกับเป็นบาปแห่งความเครียดความอิจฉาริษยาที่แบบว่าต้องการเสียงแห่งสวยงามและเกียรติความอัปรักษ์คริสติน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 ข้าจะร้องเพลงโดยแบบว่าใส่ความรักไปด้วยหายใจที่นี่จะมีแบบว่าเจ้าหญิงแห่งเสียงเพลงขึ้นมาอีกคนนึงหายใจแกเป็นใครแกไม่ใช่คริสตินข้าจำเป็นต้องมีแบบว่าจิตวิญญาณและเสียงอยู่ที่นี่หรือคือ เอาเริ่มกันก็สู้กันเลยเหรอข้อหนึ่งจู่ๆก็โจมตีเข้ามาข้อสองนี่คือแบบว่า skill ที่ทำให้จิตวิญญาณแปดเปื้อนงั้นหรือ อยู่ๆก็โจมตีเข้ามาเฉยอะ ไอ้นั่นมันก็ใช่สิก็บอกแล้วไงเจ้านั่นน่ะมันแบบปีศาจที่คิดจะฆ่าเจ้าอย่ามองหน้าข้าอย่าดูนะอย่าดูนะแกมันไม่ใช่คริสตินไม่ใช่ถึงแม้แกจะเป็นใครเนี่ยฉันก็จะแบบไม่ให้อภัยเจ้าโอ้คริสตินรักของข้าโอ้คริสตินความโลภของข้าเพื่อให้เข้ากับเสียงของเจ้าให้ข้าแบบว่าโชว์เล็บของข้าทีเพื่อให้เข้ากับคอของเจ้าขอข้าฉีกมันออกและเห็นสีแดงนั้นทีข้านั้นต้องการต้องการต้องการ ข้าในตอนเนี้ยมันช่วยไม่ได้เลย ข้าเนี่ยมันแบบช่างอิจฉาเหลือเกิน จงดูซะ master เอ๋ยนี่แหละคือคน มันก็เหมือนกับว่าเป็นแบบภาพยนตร์อันหนึ่งสำหรับโลกของแกที่เต็มไปด้วยคนยังไงล่ะ สู้ซะฆ่าซะไม่มีเวลาที่จะแบบสับสนแล้วทำไมงั้นหรือ มันไม่เกี่ยวหรอกว่าเจ้าจะเชื่อข้าหรือไม่เชื่อข้า เจ้านั่นน่ะมันคิดจะมาฆ่าเจ้ายังไงล่ะ ฮ่าดูซะ ดูซะ เจ้านั่นน่ะมันเป็นยังไง เจ้านั่นน่ะมันต้องการอะไรแบบเก็บของของเจ้าเป็นคอลเลกชันยังไงล่ะ ร้องเพลง ร้องเพลง เทวทูตของข้า ค่ำคืนนี้การร้องเสียงสุดท้ายเนี่ย มันแบบสมกับเป็นเสียงร้องเพลงจริงๆ จะทำยังไง ปกป้องตัวเองงั้นหรือ จะสู้งั้นหรือ ข้อ1ปกป้องตัวเองสู้ ข้อ2สู้นะครับ ก็ต้องสู้สิ มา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  ถ้าอย่างนั้นจับมือของข้าซะ ทำการโชว์ความตายที่แท้จริงให้กับเจ้ายักษ์ ผมดำที่ใส่หน้ากากเจ้านั่นซะเถิด
さて、殺すか。
โอเค ศัตรูก็มาเป็น3 battle นะครับผม HP ไม่เยอะสู้สบายๆ โอเคลุยกันเลย
ではこうしよう。うん。ではこうしよう。
任せて。
つまらんな。
シュナイデン。
計略だ。
ほえ。ほえ。
うん。
フォイヤ。
โอ้ยา ชาดูสวานเป็นโรคจิตชาวระเบิดชาวบ้าน โอเค ลุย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 
任せて。
お罠だ。罠だ。
はい、それまでよ。
ああ。
つまらんな。
はい。
け。
計略だ。
シュナイデン。ルビー、お願い。
おじまだ。次はないと思え。
つまらんな。これぞ大軍師の究極陣地。
ก็จะใช้ไม้ต้าไปก่อนเนอะเพราะว่าขึ้นเร็วอยู่แล้ว
アイラン
เล่นแบบปลอดภัยหน่อยแล้วกัน
破ってみせるがいい。罠だ。無駄だ。投げ隠しなど簡単すぎる。
ああ、了解。
ほえ。
け。
フォイヤ。
うん。ではこうしよう。
任せて。
仰せの通り。
ああ。
โอเค
無駄だ。罠だ。
そこだ。
それ。
เอาไงดีวะ
ほえ、まこえ。しないで。打ち落とす。
อืม ไม่ตายแน่เลย
お任せあれ。任せて。
ああ。
フォイヤ。
さーて、ご覧あれ。
おじまが。
はい、ほい。
โอเค สบายสบาย
フォイヤ。シュナイデン。打ち落とす。
โอเค แล้วก็มาเจออีตาแฟนทอม โอเค โอ้โห ข้างๆมีซอส skeleton ดาบด้วยเหรอวะ เอามาแต่ตัวโจมตีเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร ตึ๊ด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 
お願い。ルビー、お願い。
物理で殴るだけの戦いじゃない。
私はもう
殺戮だ。
何も諦めない。
残らずに。
これぞ大軍師の究極陣地。帰らずの力、破ってみせるがいい。
金系、神経系、疑似魔術使い完了。これが私のすべて、クインテットファイヤー。
全種解放、加減はなしだ。絶望に挑むな。イードコインヘン。
โอเค เรียบร้อยหนึ่ง เหลือตัวกระจอก
おじまだ。く。あ、りああ。け。もはや目覚めは必要あるまい。
ほえ、はい。
เอาไงดีวะ
ほえ、はい。
うん。
เอางี้แล้วกัน
そこだ。うん。
โอเคจบด้วย
殺戮だ。
NP นี่แหละ
残らずな。そこだ。
บัสเตอร์2ทีจะตายไหมนะโอเคตายดีประหยัดเวลา
眠れ。永遠に。
<laughs> สบาย ก็เป็นศึกแรกนะครับยังไม่ค่อยโหดร้ายเท่าไหร่ โอ้โหได้กระดูกแดงเต็มเลยดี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 กำลังขาดแคลน กระจอกกระจอกกระจอกจริงๆเลยเจ้านักฆ่าผู้อัปรักษ์เอ๋ย วิญญาณของเจ้าเนี่ยไม่เข้ากับมันไม่เข้ากับ Shadow Deep แห่งนี้เลยเจ้าเนี่ยในฐานะฆาตกรเนี่ยมันช่างน่าเศร้ายิ่งนัก ในสุดทางแห่งเวลาเนี่ยฉันมองเห็นแสงที่หน้าอกเองเนี่ยเจ้าจะเปิดรูที่แบบขนาดใหญ่ขึ้นมางั้นหรือ หัวใจของข้า หัวใจของข้าคริสตินหัวใจของข้าอันเนี้ยข้าจะมอบให้เจ้าคริสตินความรักของข้าให้แก่เจ้า ข้อหนึ่งเธอนี่มันแบบว่าตามหาความรักจริงๆเลยนะ ข้อสองมันเป็นเพลงที่เศร้าจริงๆเลยมันเศร้ามากเลยอะแฟนทอม มันจะเป็นงั้นหรือ ฟังดีๆซะนั่นน่ะคือเพลงหนึ่งที่ยักษ์แห่งฆาตกรรมเนี่ย ร้องออกมาก็ด้วยความสามารถของข้าเนี่ยข้าทำการแบบว่าฉีก ร่างวิญญาณของเจ้านั่นในทีเดียวเดี๋ยวเจ้านั่นก็จะแตกสลายไปแต่ว่ายังร้องเพลงนั้นจนถึงแบบว่าจุดสุดท้าย คริสตินความรักของข้า ข้าน่ะรักเจ้า คริสตินฉันทนไม่ไหวแล้ว คริสตินเอ๋ยเหล่าผู้คนที่แบบอยู่กับเจ้า คริสตินที่รัก ทุกอย่างที่อยู่ในโลกเดียวกับเจ้า เหล่าผู้คนที่แบบอยู่กับเธอโลกที่แบบว่าได้รับแสงแห่ง ยามเช้าฉันรู้สึกอิจฉาเหลือเกินจนทำให้ตัวรู้สึกตัวเองบ้าคลั่ง <laughs> เจ้าสัตว์ประหลาดแห่งโรงโอเปร่าเอ๋ยข้าได้เห็นความอิจฉาริษยาของเจ้าแล้วข้าจะฆ่าเจ้าแล้วก็แบบว่าเก็บความน่ารังเกียจนั้นน่ะไว้ในใจนี้แล้วก็จัดการยึดเจ้าซะ ไปอยู่ที่นรกซะแกเนี่ยมันมนุษย์นี่นะ โอเคกลับไปที่คาเดียได้แล้วอ้าวแฟนทอมเฉยอะได้โปรดรู้สึกตัวทีคนที่เป็นแบบว่าเหมือนคริสตินสำหรับฉัน NatZilla เอ๋ยตูไม่อยากเป็น ก็ที่ Shadow Dev ที่แบบว่าบิดเบี้ยวไปเนี่ยคนที่คอยปกป้องเจ้าเนี่ยมีแค่คนเดียวไม่ใช่หรือ และก็มันใช่ว่าจะเป็นแบบว่าความถูกต้องด้วยนะ ข้อหนึ่งหมายความว่ายังไงกันข้อสองเมื่อกี้แฟนทอมโดนฆ่าไม่ใช่งั้นหรือนั่นดิ ยังไม่ตายอีกเหรอ ฉันเนี่ยแบบว่าโดนฆ่าที่ สถานที่แห่งการลงทัณฑ์ก็เธอแต่ว่านั่นน่ะเป็นส่วนอัปลักษณ์ของตัวข้าเองแต่ว่าพวกฉันเนี่ยไม่มีทาง <laughs> นี่หรือการสู้ที่มี master อยู่ข้างตัวข้าขอบอกเลยว่ามันเป็นแบบว่าสิ่งที่เยี่ยมยอดมากถึงแม้จะเป็นการแบบทำพันธสัญญาชั่วคราวก็เถอะแต่แกก็คือ master แบบว่าได้โชว์การแบบใช้ วิญญาณวีรชนที่ได้พบกันครั้งแรกแถมยังเป็น extra class adventure อย่างฉันอีก เอาล่ะไปที่สถานที่ลงทัณฑ์ที่2กันดีกว่า ที่เหลือเนี่ยอีกนักรบอีก6คน จงร้องเสียงเหมือนดังอามพยัคฆ์พวกแกเนี่ยโดนทุกอย่างเนี่ยให้อภัยแล้ว คนหนึ่งช้าก่อนข้อ2นี่ฉันจะออกไปจากที่นี่ได้จริงอ่ะ ตูต้องอยู่จากที่นี่7วันใช่ไหม <laughs> ได้เลยข้าจะขอตอบเรื่องที่เจ้าติดใจเนี่ยด้วยคำเดียวแล้วกันนะ รอก่อนแต่จงมีหวังยังไงล่ะ โอเคก็ได้ตั๋วทองมา1ใบนะครับผมแล้วก็จบไปแล้วกับ chapter แรกนะครับผมของ Event ของไอ้ดันเต้เนี่ยทีเนี้ยมันแบบว่า1 quest ต่อ1วันนะครับผมก็เลยแบบต้องรอวันพรุ่งนี้ก่อนถึงจะสามารถสู้ต่อได้ก็ขอจบวิดีโอครั้งนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ